เอพิวค่ะเอพิวมองกล้องหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย พี่ฟูอยู่ไหนจ้าอี ต้องหันจ้าเอ๋มาแล้วเหรอครับ ไหนตีน้ำป๋อมแปมยังไงเร็วตีน้ำช่วยคุณยายหน่อย ป๋อมแปมป๋อมแปม <laughs> เย้ ยังไม่เสร็จเลย พี่โฟให้อาหารปลาให้ Tiago ดูนะครับโอ้โหให้เลย Tiago ตั้งใจดูมากเลย Tiago อารมณ์ดี พี่สกายเฮ้ โอ้พี่สกายหล่อมากเลยครับ โอเคพี่สกายถ่ายกับเพื่อนด้วยครับลูก เอพิวค่ะเอพิวมองกล้องหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย Lovely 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 พี่สกาย